สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริญญาพรหมราช อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Tipsuda Hongto อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 2 ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดเฉลยเรื่องเซตวิชาอะไร
วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
โดยอาจารย์
อาจารย์ทศพลค่ะ
ค่ะ นามสกุลก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
อยากรู้ก็ไปถามครู
มาเริ่มที่โจทย์กันเลยค่ะ โจทย์นะคะ มันก็จะมีอยู่ว่านักเรียนชั้นม.4 ห้อง 2 จำนวน 40 คน มี 15 คน ชอบกินไอติมรสช็อกโกแลต 10 คนชอบกินมะนาว 5 คนชอบทั้งสองรส อยากทราบว่ามีนักเรียนชั้นม.4 ห้อง 2 กี่คนที่ไม่ชอบกินไอติม2รสนี้ ค่ะ แล้วก็จะมาทำการวาดแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ มีอยู่ 2 เราก็ต้องวาด2วงค่ะ ชอช้างนะคะ ก็คือช็อกโกแลต มอม้า คือมะนาว แล้วก็มาทำวิธีทำก่อนนะคะ ก็คือชอช้าง union มอม้า เท่ากับชอช้างบวกมอม้าก็คือมะนาว แล้วก็เอามาลบกับชอช้าง intersect มอม้านะคะ เรายังไม่รู้นี่ก็คือชอช้าง union มอม้าแต่ก็เท่ากับ40ก็เท่ากับชอช้าง15 15แล้วก็เขียนว่า15 15คนที่ชอบช็อกโกแลตบวกกับ10คนที่ชอบมะนาวและมาลบกับ5คนที่ชอบทั้งสองรสนี้ เราอยากทราบว่ามีทั้งหมดกี่คนที่ไม่ชอบกินนะคะ ก็มันก็จะได้อย่างนี้40ลบกับ15บวก10เท่ากับ25แล้วมาลบ5ก็เท่ากับ20 40ลบ20ก็เท่ากับ20นะคะ ค่ะคำตอบนี้ก็จะเท่ากับว่า จะได้ว่ามีนักเรียนชั้นม.4 ห้อง 2ที่ไม่ชอบ กิน ไอติม ทั้ง สองรสนี้ มี 20 คนนะคะ 20 คน แล้วก็เรามาเติมตัวเลขกัน ตรงกลางก็คือ 5 คนที่ชอบ 2 รส ชอช้าง 15 คนใช่ไหมคะ เราต้องใส่ 10 เพราะว่าถ้าเราใส่ 15 มันก็จะเกินเป็น 20 งั้นเราก็ต้องใส่ 10 ส่วนมะนาว 10 คนชอบมะนาว เราใส่ 5 ถ้าเราใส่ 10 มันก็เกินนะคะ ก็ต้องใส่ 5 ค่ะ อยู่นี่ก็เป็น 10 15 20 ในวง 20 คน ข้างนอกล่ะคะ จะเป็นเท่าไหร่ ข้างนอกก็ต้องเป็น 20 นี่ค่ะ คือโจทย์ที่เราทำเสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ไป 20 ค่ะ นี่ค่ะ คือคำตอบของโจทย์ข้อนี้ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ คือวิธีการเฉลยเรื่องเซตของแผนภาพเวนออยเลอร์นะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากนะคะสำหรับเพื่อนๆ ถ้าอยากทำเราก็ไปฝึกกันนะคะ ค่ะสำหรับดิฉัน นางสาว Tipsuda Hongto และนางสาวปริญญาพรหมราช นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 ขอขอบคุณแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ